สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในจังหวัดยะลา เวลา 9:17 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนิคมพิทักษ์ราชอำเภอทานโตจังหวัดยะลาทรงติดตามการดำเนินกิจกรรมแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริซึ่งวันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของปีการศึกษา 2565 และเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์อย่างเต็มรูปแบบหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 64 คนเพื่อให้ความรู้ทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพสามารถนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นและนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้แก่ตนเองและครอบครัวนอกจากนี้ยังร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านซาไก่ส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีแก่นักเรียนเน้นการบริโภคสารอาหารที่ครบถ้วนโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่งให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างสุขอนามัยด้วยการจัดการภาวะโภชนาการเนื่องจากถ้านักเรียนมีสุขภาพดีก็จะมีสมาธิในการเรียนดีขึ้นและมีความพร้อมในการพัฒนาทุกๆด้านรวมทั้งการดูแลทางด้านทันตสุขภาพด้วย ส่วนการสร้างเสริมความรู้ด้านวิชาการส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ในแต่ละวิชามาผสมผสานบูรณาการองค์ความรู้ตลอดจนสื่อการสอนจากคอมพิวเตอร์และหนังสือจากห้องสมุดเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นโดยมีบรรณารักษ์น้อยให้คำแนะนำเกี่ยวกับหนังสือต่างๆซึ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เปิดให้นักเรียนยืมหนังสือจากห้องสมุดไปฝึกฝนทบทวนอย่างต่อเนื่องและยังได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาฝึกอบรมการผลิตสื่อการจัดเตรียมห้องสมุดสำหรับการเรียนรู้และการเรียนการสอนแบบแจกลูกสะกดคำเพื่อให้รู้จักคิดวิเคราะห์พัฒนานักเรียนให้สามารถฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้คล่องจนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กลุ่มโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้คะแนนโอเน็ตสูงสุดในสาระวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ ด้านวิชาชีพสำนักงานเกษตรอำเภอทานโตเข้ามาส่งเสริมให้ความรู้จนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้งยังสามารถสร้างรายได้สร้างความภาคภูมิใจและนำไปต่อยอดได้ในอนาคตอาทิการแปรรูปและการถนอมอาหารการทำข้าวเกรียบสมุนไพรโดยใช้วัตถุดิบจากพืชผักในแปลงเกษตรส่วนวิทยาลัยการอาชีพเบตงอบรมหลักสูตรการตัดผมระยะสั้นพร้อมสนับสนุนอุปกรณ์เพื่อช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนกิจกรรมการเกษตรส่งเสริมให้ปลูกผักกินใบไม้ผลเพาะเห็ดเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์เลี้ยงไก่ไข่ตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตเพียงพอบริโภคและขยายผลอย่างชุมชนในพื้นที่โดยทำหน้าที่เป็นศูนย์บริการความรู้ด้านการเกษตรช่วยให้ประชาชนมีฐานความรู้ที่ถูกต้องสามารถสร้างโอกาสสร้างรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน เวลา 11:21 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโรงงานยาสูบ 2 อำเภอยะหาจังหวัดยะลาซึ่งตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2515 วันนี้ครบ 50 ปีแห่งการเปิดทำการเรียนการสอนครูตชด.และหน่วยงานต่างๆร่วมพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องผู้ปกครองเห็นความสำคัญของสถานศึกษาส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีปัจจุบันมีนักเรียนจากบ้านสปองบ้านกือทรงและบ้านทำนบ 140 คนปัญหาที่พบและแก้ไขให้ดีขึ้นที่สำคัญคือเรื่องการพูดอ่านและเขียนภาษาไทยในชั้นเด็กเล็กเด็กจะพูดภาษายาวีครูจะคอยกระตุ้นให้เด็กพูดภาษาไทยฝึกพูดหน้าชั้นเรียนในชั้นเด็กโตจะสอนให้จดบันทึกสรุปบทเรียนทำให้มีความรู้ความเข้าใจในบทเรียนเพิ่มขึ้น โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในพื้นที่ธุรกันดารตามพระราชดำริมีกรมสุขภาพจิตเป็นหน่วยงานหลักเริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี 2559 เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กและสร้างรูปแบบการเลี้ยงดูที่ดีมีการจัดกลุ่มให้เด็กและผู้ปกครองทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเลี้ยงดูในครอบครัวสร้างเด็กเก่งดีมีความสุขระยะแรกมีเป้าหมายดำเนินการ 88 โรงเรียนใน 32 จังหวัด หลังทำกลุ่มครอบครัวครบ 4 ครั้งพบว่าเด็กมีพัฒนาการสมวัยเพิ่มขึ้นมีความฉลาดทางอารมณ์ผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้นและมีทักษะการเลี้ยงดูผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้นส่วนกลุ่มที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์จะส่งต่อเข้าเพื่อเข้ารับพัฒนาการบำบัดในโรงพยาบาลใกล้บ้านต่อไป ในปี 2565 กรมสุขภาพจิตเตรียมขยายผลเพิ่มอีก 89 โรงเรียนให้ครอบคลุมทั้ง 50 จังหวัดทั่วประเทศ สำหรับผลสำรวจ IQ เด็กในพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพบว่า IQ เฉลี่ยของเด็กป .1 ในโรงเรียนสังกัดตชด.เพิ่มขึ้นจาก 88.18 เป็น 97.12 กิจกรรมฝึกอาชีพมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนปัตตานีสอนทำผ้าบาติกผ้ามัดย้อมสร้างทักษะอาชีพส่วนผลิตภัณฑ์ชุมชนที่นิยมทำกันมากเช่นนำผ้าขนหนูประดิษฐ์เป็นขันหมากทำกล้วยหินฉาบข้าวเกรียบมะละกอและกะละแมหน่อไม้ด้านชมรมศิษย์เก่ามีสมาชิก 220 คนปัจจุบันมีประธานชมรมเป็นโต๊ะอิหม่ามอาสาเป็นครูช่วยสอนหลักสูตรอิสลามศึกษาให้แก่นักเรียนช่วยสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชนและโรงเรียนให้พัฒนาไปพร้อมกันโรงเรียนยังเป็นต้นแบบการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบผลสำเร็จดีมีผลผลิตทั้งเนื้อสัตว์พืชผักและไม้ผลเพียงพอบริโภคสามารถขยายผลสู่ชุมชนได้แล้ว
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เวลา 15:24 นาทีวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงวางศิลาฤกษ์ขอพระพุทธสิรินาถเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์แห่งที่2ซึ่งมีพระดำริให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิรินาถเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ของศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สำหรับหอพระพุทธสิรินาถเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์แห่งที่2ออกแบบโดยอาจารย์วนิดาพึ่งสุนทรศิลปินแห่งชาติสาขาสถาปัตยกรรมแบบประเพณีเป็นอาคารทรงยอดตามลักษณะของพระจุลมงกุฎในตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์เพดานตอนบนเป็นทรงโดมตกแต่งด้วยจิตรกรรมสื่อสัญลักษณ์จักรวาลมณฑลพระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาในลักษณะคติแบบนิกายมหายานฐานเสาแกะสลักหินเป็นรูปไก่ฟ้าสื่อถึงปีนักษัตริย์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จากนั้นทรงเททองหล่อพระพุทธสิรินาถเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์สำหรับเชิญไปประดิษฐานณศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งมีพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปแบบประยุกต์ร่วมสมัยปางนาคปรกบนพระหัตถ์มีหม้อยาเนื้อบรอนซ์ขนาดหน้าตักกว้าง 27 นิ้วความสูง 1 เมตร 97 เซนติเมตรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดสร้างพระพุทธสิรินาถเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ขึ้นตั้งแต่ปี 2549 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อครั้งทรงเจริญพระชนมพรรษา 89 พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาและเพื่อเป็นพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลจุฬาภรณ์รวมถึงเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนที่มารับบริการโดยมีพระวินิจฉัยให้ศาสตร์เมธีนนทิวัฒน์จันทพลินศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประติมากรรมออกแบบตามคติมหายานซึ่งเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคที่ลงมาโปรดเหล่าสรรพสัตว์ให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บปลดเปลื้องความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานทั้งโรคทางกายทางใจและทางกรรมเมื่อจัดสร้างแล้วเสร็จได้ประดิษฐานณศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นแห่งแรกส่วนศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปแห่งที่2นั้นเป็นสถาบันการแพทย์ตติยภูมิส่วนต่อขยายของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด 400 เตียงซึ่งจะรองรับประชาชนในการตรวจวินิจฉัยและรักษาด้วยวิทยาการแพทย์ขั้นสูงอย่างครบวงจรตลอดจนการบริการทางการแพทย์เฉพาะทางอย่างครบครันทางด้านอายุรกรรมเฉพาะทางศัลยกรรมสูตินรีเวชกรรมและกุมารเวชกรรม อาทิศูนย์หัวใจและหลอดเลือด ศูนย์ภาพวินิจฉัยและร่วมรักษา ศูนย์ส่องกล้อง และศูนย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อ ซึ่งมีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จ และจะเริ่มเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม 2565 เวลา 15:48 น.เสด็จไปทรงเปิดศูนย์ไซโครตรอนและเพทสแกนแห่งชาติส่วนต่อขยายโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อผลิตสารเภสัชรังสี หรือสถานที่ผลิตยา โดยเป็นอาคาร2ชั้นที่ได้รับการอนุมัติแบบแปลนการก่อสร้าง จากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ทั้งนี้ศูนย์ไซโครตรอนและเพทสแกนแห่งชาติ ก่อตั้งขึ้นจากพระปณิธาน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเมื่อปี 2549 เพื่อวางรากฐานการดำเนินงานด้านการตรวจวินิจฉัย ด้วยเทคโนโลยีสร้างภาพวินิจฉัย ในระดับโมเลกุลทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ซึ่งเป็นการยกระดับความก้าวหน้าในวงการวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ไปอีกขั้น ปัจจุบันใช้ในการตรวจวินิจฉัยทางมะเร็งวิทยา ประสาทวิทยา และหทัยวิทยา โดยมุ่งหวังที่จะให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐานด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง สำหรับศูนย์ไซโครตรอนและเพทสแกนแห่งชาติส่วนต่อขยาย มีส่วนปฏิบัติการผลิตสารเภสัชรังสี ซึ่งติดตั้งเครื่องไซโครตรอนรุ่น HM20S แบบ self-shield พร้อมระบบควบคุมเครื่องและเครื่องมือวิเคราะห์ที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพ มีกำลังการผลิตสารเภสัชรังสีที่สูงขึ้น และมีกำลังการผลิตไอโซโทปรังสีชนิดใหม่ได้หลากหลายชนิด ซึ่งมีประโยชน์ในการใช้ค้นคว้าพัฒนาสารเภสัชรังสีชนิดใหม่ ที่มีความเฉพาะเจาะจงต่อโรค เพิ่มมากขึ้นกว่า 20 ชนิด เพื่อนำไปใช้ในการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องเพทสแกน ที่สร้างภาพการทำงานในระดับเซลล์ และมีความสำคัญต่อการช่วยตรวจวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ สามารถช่วยวางแผนการรักษารวมทั้งการติดตามผลการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนเครื่องดิจิทัล PET-CT Biograph Vision 600H ซึ่งเป็นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงเพื่อช่วยยกระดับการเก็บข้อมูลการสร้างภาพ และการวินิจฉัยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยให้บริการเป็นเครื่องแรกในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถทำการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเก็บข้อมูลผู้ป่วย ให้สัมพันธ์กับพยาธิสภาพของผู้ป่วยแต่ละราย พร้อมระบุตำแหน่งและขอบเขตของอวัยวะได้อย่างแม่นยำ และยังมีระบบ OncoFreeze AI ช่วยเรียนรู้รูปแบบการหายใจจำเพาะของผู้ป่วยแต่ละราย และแก้ไขตำแหน่งที่คลาดเคลื่อนให้โดยอัตโนมัติ เพื่อให้ได้ภาพรอยโรคบริเวณทรวงอกที่คมชัด ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์เพื่อนำมาใช้ตกแต่งห้องตรวจวินิจฉัย และห้องให้การรักษาสำหรับผู้ป่วย ซึ่งช่วยสร้างบรรยากาศให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายใจ ไม่เกิดภาวะเครียด และเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ป่วยให้มีจิตใจเข้มแข็ง ซึ่งในอนาคต ศูนย์ไซโครตรอนและเพทสแกนแห่งชาติ จะเป็นสถานที่วิจัยทางด้านวิชาการ เพื่อหาองค์ความรู้ใหม่ทางด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์ และถ่ายทอดองค์ความรู้แก่บุคลากรทางการแพทย์ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเสริมประสิทธิภาพ และรองรับการให้บริการแก่ผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ลดระยะเวลาในการรอคอยให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการวางแผนการรักษาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุด
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณประทานข้าวสารหอมมะลิในโครงการเกษตรอาทิตยธรแก่โรงพยาบาลศรีขอรภูมิเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ห้องประชุมตึกอุบัติเหตุชั้น 2 โรงพยาบาลศรีขอรภูมิอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณโปรดให้นางสาวจุฬารัตน์สุขสวัสดิ์เชิญข้าวสารหอมมะลิ 105 จากโครงการเกษตรอาทิตยธรจำนวน 1,000 กิโลกรัมประทานแก่โรงพยาบาลศรีขอรภูมิเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนสำหรับโครงการเกษตรอาทิตยธรเกิดจากพระดำริของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณที่ทรงตั้งพระทัยมุ่งมั่นให้เป็นศูนย์การเรียนรู้และถ่ายทอดวิชาการทางการเกษตรตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพัฒนาอาชีพหลักสร้างรายได้จากอาชีพเสริมและส่งเสริมให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน